สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับคิออสกู๊ดคาร์รถซิ่งแล้วก็น้องๆทีมงานกู๊ดคาร์รถซิ่งนะผมในช่วงรถเข้าใหม่รถอะไรเข้ามานะครับวันนี้ได้เมื่อเมื่อวันก่อนเพิ่งซื้อรถบ้านเข้าหนึ่งคันผมวันนี้ซื้อรถสปอร์ตเข้าอีกแล้วนะครับอีกหนึ่งคันก็ต้องขอบคุณพี่ลูกค้าด้วยนะครับที่พี่เขาอยากขายรถนะครับเขาก็โทรมาหาผมที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ห้า หก สอง สี่ ห้า ห้า นะครับพร้อมส่งรูปรถคันนี้มาที่ id Line แอท ไซน์ เอ โอ ดี สี่ ห้า หก พี่บอกว่าพี่อยากจะเจอคนซื้อจริงมากเลยนะครับผมผมติดตามพี่ยอดมานานแล้วนะผมขับรถมาหาผมที่ร้านรอบแรกไม่เจอผมแล้วก็ขับมาอีกรอบนึงมาเจอผมพอดีนะผมก็ได้ดูรถตรวจสภาพเช็คช่องอะไรเรียบร้อยครบถ้วนเต็มจำนวนก็ได้ซื้อขายกับพี่เขาเรียบร้อยผมแล้วก็รถคันนี้นะผมติดไฟแนนซ์อยู่ด้วยนะผมปิดไฟแนนซ์ให้พี่เขาแล้วเรียบร้อยผมปลอดภาระหนี้ล้านเปอร์เซ็นต์นะผมนี่คือข้อดีในการมาขายรถให้กับคิออสกู๊ดคาร์รถซิ่งถ้าชอบก็ถูกใจตัดสินใจซื้อได้เลยรถติดไฟแนนซ์ปิดให้เลยทันทีไม่มีตีราคาแขวนขอผ่อนต่อ ไม่ใช่นโยบายของกู๊ดคาร์รถซิ่งนะผมถ้าใครไปแอบอ้างผมบอกนะไม่ใช่เราแน่นอนนะผมว่าเราปิดไฟแนนซ์ให้ลูกค้าปลอดภาระหนี้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ผมเพื่อให้ลูกค้าสบายใจไม่ต้องเป็นกังวลว่าจะต้องผ่อนกุญแจไหมเออนอนไม่หลับ มาที่กู๊ดคาร์รถซิ่งได้เลยผมรถที่ติดไฟแนนซ์อยากจะขายนะมาหาเราได้อ่ะนี่คือเจ้า Scirocco นะครับ นี่เป็นปี สองพันสิบสอง นะจด สิบสาม ด้วยคันนี้หัวเกียร์เหลี่ยมเรียบร้อยแล้วทำ stage สามแล้วนะคันนี้ผมบอกเลยสุดอีกหนึ่งคันนะผมชุดแต่ง part R รอบคันนะชุดแต่ง part R รอบคันอ่าล้อมงล้อแม็กมาครบนะล้อมงล้อแม็กมาครบเลยนะครับผมยางโยโกฮาม่านะฮะ อ่ารถเป็นสีดำนะผมสีดำแต่มองบางทีมันเหมือนออกเป็นเอ่อดำอมน้ำเงินนะผมแต่ว่าในเล่มลงสีดำนะฮะ เรียบร้อย รถพี่เขาขายให้นะผมเรียบร้อยแล้วนะผมแล้วก็มีตัว diffuser หลังที่เป็นคาร์บอนนะครับ diffuser หลังคาร์บอนท่อคู่นะผมท่อออกคู่แล้วก็สปอยเลอร์ หลังนะครับที่เป็นคาร์บอนเหมือนกันนะผมยังสวยๆอยู่เลยนะฮะ กล้องเกิ้งมาให้ครบเต็มเลยเต็มระบบเลยนะผม สวยอยู่สวยอยู่แล้วก็หลังคานะผมหลังคาเป็น moonroof นะฮะเป็นหลังคาแก้วนะผม moonroof คาแก้ว moonroof อ่าเดี๋ยวภายในกันหน่อย อ่าพวงมาลัยนะผมพวงมาลัย multifunction นะผมมี paddle shift ครบเลยนะ มี paddle shift ครบเลยผมไปลองขับมาโอ้โหขับสนุกมากใน paddle ชง paddle shift นะเป็น stage สามแล้วโอ้โหขับดีจริงขับดีจริงนะฮะต้องยอมรับเลยนี่ชุดเอ่อตัววัดค่ามาให้ครบเลยนะผม เกียร์นะผมหัวเกียร์เป็นหัวเกียร์เหลี่ยมเรียบร้อยนะผมเป็นตัวปี สองพันสิบสองจุดสิบสาม ภายในเป็นเบาะหนังสีส้มอ่าถ่ายให้ดูกันก่อนนะผมนี่เพิ่งเข้ามานะเพิ่งเข้ามาถ่ายให้ดูก่อนพี่แปรเพิ่งล้างเสร็จนะฮะพี่แปรเพิ่งล้างเสร็จแล้วก็ไปปิดไฟแนนซ์ให้ลูกค้าเรียบร้อยปลอดภาระหนี้ล้านเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ยินดียินดียินดี เบาะไฟฟงไฟฟ้าครบเลยนะ ครบเลยพรม Scirocco นะฮะพรม Scirocco เออครบดีนะผมว่าคันนี้ครบดีครบดีใครที่กำลังมองหาอยู่นะผมบอกได้เลยนะราคาเข็ดฟันแน่นอนนะฮะราคาเข็ดฟันแน่นอนแบ่งกันไปขับแบ่งกันไปขี่แบ่งกันไปบี้แบ่งกันไปมัน ต้องที่กู๊ดคาร์รถซิ่งนะเขาจัดให้ครับผม นี่รถสวยๆสภาพ ราคาเหมาะสมนะผมรถดีราคาถูกที่กู๊ดคาร์รถซิ่งไม่มีนะบอกไว้ก่อน คอยแดงนะผมคอยแดงนะสี่ตัว กอง อ่าแล้วก็จูน ที่เขาจูนมา ผมได้ดู dyno กับพี่เขาผมสามร้อยสิบเอ็ดแรงม้าแต่ผมไม่ได้จูนเองนะผมแล้วก็ที่เครื่องนะสามร้อยห้าสิบกว่านะผม เป็นตัว stage สามเรียบร้อยนะผมใครที่กำลังมองหาอยู่นะเครื่องสวยๆแบบนี้เลยนะผมเครื่องสวยๆแบบนี้เลยสติ๊กกงสติ๊กเกอร์อยู่ครบเหมือนเดิมนะผมสไตล์กู๊ดคาร์รถซิ่งนะผมรถไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะฮะ นี่คือเราคัดรถสไตล์แบบนี้ขายให้ลูกค้านะผมใครที่ชอบสไตล์แบบว่า คือขายตรงไปตรงมานะผมขายรถสวยราคาเหมาะสมกับตัวรถ มาที่กู๊ดคาร์รถซิ่ง ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ห้า หก สอง สี่ ห้า ห้ารับรองสมหวังทุกท่านทุกคนแน่นอนแล้วก็มีรถอยู่ที่บ้านนะผมจอดไว้ไม่ได้ขับต้องการอัพรุ่นหาเงินหมุนธุรกิจติดขัดปัญหาไม่มีเวลาลงขายไม่อยากวุ่นวายให้ใครมาดูเยอะนะผมหรือว่ารถที่ติดไฟแนนซ์เหมือนอย่างเช่นคันนี้นะฮะ ผม ปิดให้เลยทันทีขอให้เป็นรถที่สวยถูกต้องตามกฎหมายหรือว่ารถที่บ้านจอดนานนะผมไม่ได้ขับอยากจะเปลี่ยนอยากจะขยับ หรือว่าจอดจนยางแบนอะไรเงี้ยภาษีขาดคงขาดเกินอะไรเงี้ยนะฮะ ยินดีครับผมโทรหาแควัตได้ตลอดครับผมรับซื้อโดยตรงลูกค้าจึงได้ราคาดีที่สุดแน่นอนแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ที่ช่อง YouTube Good Car รถซิ่งด้วยนะฮะอยากจะดูภาพนิ่งๆก็ไปดูได้ที่เพจ Good Car รถซิ่งนะผมจะมีลงภาพนิ่งไว้ให้ด้วยนะครับนี่คือข้อดีของ Good Car รถซิ่งแล้วก็ความชัดเจนในการซื้อการขายของทีมงาน Good Car รถซิ่งเราโอเคต้องขอบคุณพี่ลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เข้ามาหาแคลต้องสองครั้งนะครับผมแล้วก็ได้ซื้อได้ขายกันแล้วก็ได้ปิดไฟแนนซ์ให้พี่เขาด้วยก็ดีใจกับพี่เขาด้วยนะผมปลอดภาระหนี้แล้วเรียบร้อยขอบคุณครับสวัสดีครับ Stage สามมาแล้วนะ Scirocco โอ้โห โคตรแรงดึง ดึงลึก Stage สามดึงลึกดุด้วยคันนี้ หล่อดุดันด้วยฮะสีดำโคตรเข้มเลยขอบคุณพี่ด้วยนะครับที่แบ่งขายรถสวยๆแบบนี้ให้กับเคออสนะมีรถแบบนี้อยากจะขายโทรหาได้ตลอดเลยนะ